ปิดจ๊อบรอบแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในศึกมวยไทย MSC Championship 2025 สนามสุดท้ายโซนภาคใต้ บรรยากาศเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง ก็ต้องยอมใจพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีจริง ๆ เลยนะครับ งานจัดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกาที่ผ่านมาที่อำเภอกาญจนดิษฐ์วันนั้นครับ ฝนตกหนักมาก บางจุดครับมีน้ำท่วม แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าแฟนๆมวยแห่มาเชียร์กันเต็มสนาม ตั้งแต่มวยชกครับบ่าย 2 และในงานนี้ครับมีคุณสมชายภูลสวัสดิ์ประธานจัดการแข่งขันมาให้กำลังใจติดขอบเวที ซึ่งนักมวยทั้ง 6 รุ่นครับก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โชว์ฟอร์มเข้าตากรรมการ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศกันครบถ้วนแล้วนะครับ ทีนี้ครับเราจะมาดูไทม์ไลน์กันต่อไปนะครับ ว่าใครอยู่ใกล้ที่ไหนไปเชียร์ที่นั่นกันได้เลยนะครับ โดยในรอบรองชนะเลิศชิงแชมป์ภาคครับ ภาคกลางและตะวันออก เริ่มชกตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมนี้ที่สนามมวยแม็กมวยไทยพัทยานะครับ ภาคอีสาน 4 ธันวาคมนี้ที่จังหวัดอุดรธานี ต่อด้วยภาคเหนือครับ 8 ธันวาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ และภาคใต้ครับ 11 ธันวาคมเจอกันที่เดิมนะครับ สุราษฎร์ธานี และหลังจากนี้ครับจะเข้าสู่รอบชิงแชมป์ภาคครับ เริ่มตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมเพื่อหาตัวจริง ไปลุยในรอบตัดเชือกระดับประเทศที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน ในวันที่ 31 มกราคมปีหน้านี้ และรอบชิงชนะเลิศครับในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ เส้นทางสู่แชมเปี้ยนครับ งวดเข้ามาแล้วทุกที ฝากติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ